ใบหม่อนกิตติยา ประกาศรีเทิร์นรัก แจ็คแฟนฉัน เผยปรับความเข้าใจเรียบร้อย คืนดีแบบไม่ให้ตั้งตัว ใบหม่อนกิตติยา ประกาศรีเทิร์นความสัมพันธ์ แจ็คแฟนฉัน เป็นที่เรียบร้อย เผยปรับความเข้าใจแล้วขอโทษทุกคนที่ทำให้เป็นห่วง เรียกได้ว่าเป็นข่าวมาแรงที่ทำให้ประชาชนทั่วประเทศถึงกับช็อก หลังจากที่นักแสดงสาวดาวรุ่งใบหม่อน กิตติยาได้ออกมาใช้พื้นที่ส่วนตัวประกาศความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่ม แจ็คแฟนฉันกลางอินสตาแกรม ทำเอาแฟนๆต่างตกใจกันไม่น้อย เพราะทั้งคู่เพิ่งตกลงปลงใจเป็นคู่ชีวิตกันได้ไม่นาน ล่าสุดใบหม่อนกิตติยาได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง เพื่อแจ้งข่าวดีให้แฟนคลับได้ทราบทั่วกันว่าเธอกับแฟนหนุ่มได้คืนดีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มีเรื่องผิดใจกันเล็กน้อย อวดภาพถ่ายชวนใจฟูพร้อมเขียนแคปชั่นชี้แจงอย่างละเอียดว่า ตอนนี้เราทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจกันแล้วค่ะ เราคุยกันด้วยเหตุผล อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ใบโพสต์ไปเป็นเพราะความใจร้อน ตอนนี้เข้าใจกันดีแล้วค่ะ ขอบคุณและขอโทษอีกครั้งค่ะ งานนี้ทำเอา เอฟ ซี โล่งใจและเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบ รวมถึงพี่ๆในวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นปลอบประโลมใจ และขอให้ทั้งคู่หมั่นปรับความเข้าใจกัน เคลียร์กันด้วยดีอีกด้วยอาทิเช่น ดีแล้วแล้วค่อยๆคุยกัน เอาใจช่วยทั้งคู่นะชอบทั้งคู่เลยค่ะ อย่าใจร้อนกันนะครับ ทะเลาะกันก็ถอยออกมาก่อนสติมาและค่อยคุยกันดีๆ เยี่ยมมากคุยกันรักกันนะ ดีใจด้วยจริงๆครับ ต่อไปตอนน้อยใจยังไม่สามารถเคลียร์กันได้ ให้เวลาตัวเอง ทบทวนตัวเองสักครู่นะครับ ถ้ายังรักกันไม่มีคำว่าเลิกครับ เป็นต้น